วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อ นานหลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เช้านี้ โอ้ย จะเป็นหยัง หยังเป็นหยัง หยังพี่น้องเอ้ย ยากนำไฮ่นำนา ยากนำไฮ่นำนาเลย บ่มีโอกาส บ่มีเวลา ค่ำมาบ้านก็มืดค่ำ ค่ำมืดปืดตา บาดนี้เน็ตอยู่เฮือนก็มันบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง เน็ตโทรศัพท์แหม เพราะว่าบ้านแอดมินนี่ยังบ่ทันได้ติดเน็ตนะครับ ต้องมาอาศัยมาโหลดอยู่ร้านพี้ละนะครับ เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะนะครับ มาช้ามาสวยมาหล้ามาไวกะค่าส่ำเก่า เพราะว่ามันออกมื้อเดียวกันพี่น้อง ออกวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2568 เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ ก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะนะครับ ก็มาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางของใครมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ เอาเป็นจักสองอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ละ สิเอาอันใดมาให้พี่น้องเบิ่งนำล่ะ งวดนี้นะครับ เดี๋ยวนะพี่น้องเราขอเปิดเบิ่งซะก่อน ขอเปิดดูซะก่อนนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะนะ เป็นกำลังใจให้ทางแอดมินนะครับ ทางช่องน้อยๆของหนองแสงชาแนลนี่ล่ะนะครับ โอ้ พี่น้องใกล้สิเข้าพรรษาเด้นะครับ เวลาขณะนี้ 5 โมงกว่าๆนี่ก็เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นพระจันทร์หรือว่าดวงจันทร์ <laughs> นะครับ เพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อ 15 ค่ำแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ 7 ที่ 8 แล้วนะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็วันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 ก็เป็นมื้อเข้าพรรษาสำหรับพี่น้องเฮา วันอาสาฬหบูชาน่ะแหม นะพี่น้องเนาะ วันที่ 11 ก็เป็นวันเข้าพรรษาน่ะแหม เอาไปทางใดล่ะพี่น้อง บ่เห็นซ้ำ <laughs> โอ้ย พี่น้อง อ๋อ นี่ มันอยู่ทางหลัง โอ้ย มันอยู่คนละทางละทีบละแดนพี่น้อง อ่ะ บ่มี บ่แม่นพี่น้อง อยู่ไสเนาะบาดเนาะ สงสัยสิข้อมูลสิหายไปแล้วล่ะพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันเป็นชุดเก่านะพี่น้องเนาะ จักเป็นแอดเป็นเสียงไว้ไสนะครับ เอา ก็ขออนุญาตนะครับ เอา ไม่ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ โอ้นี่เดี๋ยวเห็นแล้วพี่น้องโอ้ยห้องก็เสียน <laughs> นะครับ เอางวดที่ผ่านมานะครับ คำเตือนก่อนพี่น้องคำเตือนก่อนนะพี่น้องเนาะคำเตือนสำหรับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่ง ของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่ สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนตัดสินใจการพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบาสู่กันฟังสู่เที่ยสู่งวดนะครับมาดูสถิติของข้อมูลของ งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมากำลังวันนะครับกำลังวันที่8นะครับบ่มีจักโตเลยพี่น้องกำลังวันที่8ไม่มีแต่ว่า3ตัวมา1ถึง2ตัวก็ รู้สึกว่าสีมา นี่นะพี่น้องเนาะมา4ครับมา4นะมา4มาตัวเดียวงวดนี้พี่น้อง มาตัวเดียวกับบ่นาสิไปว่างบ่นาเสียนะพี่น้องถ้าซื้อบ่ติดมูนี่หรือว่าอาจารย์ไม่ออกนามพี่น้อง ครับติดอาจารย์บอกนามไปนี่สิบ่ค่อยพลาดหวังเนาะพี่น้องสิบ่ค่อยผิดพลาดหวังนะครับเพราะว่า ถ้าบ่ติดอาจารย์นี่ไว้แล้วก็รู้สึกว่าหาเทื่อก็หลุด <laughs> นะครับ หลาย หลายเปอร์เซ็นต์พี่น้องมีโอกาสเข้าหลายเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเพิ่นให้มา3ตัวสูงงวดสูงงวดนะครับอาจารย์ไม่ออกนามนะครับ3ตัวทุกงวดแต่ว่าให้จับหาเอาห่อนะพี่น้องหาตัวมาใส่หาตัวมาประกบนี่แหมเนาะเอา มาเบิ่งงวดนี้นะพี่น้องมาดู กันนะครับ มาดูกันนะครับมาดูกันนะครับ มาเบิ่งสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่16กรกฎาคม2568ได้พี่น้องเด้อ นะครับเด่นกำลังวันครับกำลังวัน1กับ7ได้พี่น้องเด้อกำลังวัน1กับ7สีมานำกันบ่สีมากับอาจารย์ไม่ออกนามบ่นะครับ อาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่3ตัวมา1ถึง2ตัวนะพี่น้องเนาะให้มาที่โอ้มือก็เด็ดดำจังหน่อยได้พี่น้องได้เล็บมือดำดำหน้า <laughs> มันก็เลยดำแหมเนาะนะครับเพราะว่ากันนะพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับเกษตรกรจังซี่ล่ะนะครับแอดมินก็เป็นเกษตรกรนะครับเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นเกษตรกรพร้อมนะครับอยู่นำกันผู้เดียว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนะครับ3ตัวมา1ถึง2ตัวอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่625นะครับ625จะมาไหมเอ่ยนี่จะมาบนหรือมาล่างหรือสิมา2ตัวหรือสิมา1ถึง2ตัวหรือว่าสิขึ้นบนตัวนึงลงล่างตัวนึงบ่หรือจังใดหรือว่าสิขึ้นบน2ลงล่าง1บ่ <laughs> เอาว่ากันไปพี่น้องนะครับพิจารณาด้วยครับเด้อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเอาว่ากันไปพี่น้องเอาแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับแต่ว่ากระเสียเบิ่งอีกรอบนึงอยู่ดอกนะครับมา ต่อไปนะครับมาดูต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์นะครับ ใส่ละพี่น้อง อยู่ไสเนาะบาดเนาะ จั่งซี้ละ คันจ่งไว้หลายก็หายากพี่น้อง จ่งไว้น้อยปัด พี่น้องเพิ่นว่าคือบ่เอาตัวของเก่ามาให้เบิ่งนำแหน่ เพิ่นว่า ครับ ก็คอยเบิ่งกันไปนะพี่น้องเนาะ เห็นแล้ว สำหรับเจ๊คำนวณแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาวันที่ 1 เดือน 7 นะครับ ให้มาที่นะครับ หลุดพี่น้อง ก็บ่หลุด ก็บ่หลุดปานใดนะครับ ก็บ่หลุดปานใดนะครับ แต่ว่า 036 มาที่ 6 นะครับ แล้วก็ 01 มา 1 กับ 2 นะครับ มา 1 กับ 2 2 ก็มานะครับ 2 ก็มานะครับ แต่ว่าจับชุดบ่ถูกพี่น้องนะครับ จับชุดไม่ถูกนะครับ มี 6 62 61 นะครับ ไม่ถึง 46 นะพี่น้องเนาะ เอ้า ก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ มาดูกันต่อไป งวดที่ผ่าน งวดต่อไปนะครับพี่น้อง งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดนี้ก็มาที่ 036 คือเก่าพี่น้องนะครับ มา 036 ตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสูตรที่ 2 นะครับ 0 กับ 6 อ้าว มันคือสิไปทั้ง 0 ทั้ง 6 แต่พี่น้อง มันสิมาดูแต่ 6 นี่ แม่นอยู่บ่หรือจั่งใด แต่ว่าเลขงวดนี้น่าสนใจอยู่เด้เนาะ นะ เพราะว่ามันมีเป้าดูไหมพี่น้อง อ่ะ เพิ่นจับชุดไหนมาที่ 00 แน่ โอ้ย มีบ่ล่ะพี่น้อง คือบ่งามแต่เลข แต่ว่าก็ทุกตัวก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ 00 06 30 36 โอ้ย นะครับ 60 66 สิมาบ่พี่น้องงวดนี้นะครับ ซื้อง่ายอยู่เด้ พูดถึงพี่น้อง เจ๊คำนวณแม่นเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไปได้ครับเด้อ ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ สำหรับแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ บ่หลายตัวพี่น้อง บ่ได้กลับยากนะครับ 00 ก็บ่ได้กลับ 66 ก็บ่ได้กลับ แล้วถ้ามันเป้าเด้ <laughs> นะครับ ก็มี 06 06 รู้สึกว่าสิออก บ่มันสองเทื่อแล้วบ่ 09 ทั้งสองเทื่อหรือ 06 ประมาณนี้อ่ะพี่น้องนะครับ นะ 06 กับ 60 กลับกันพี่น้อง ว่ามันเลขได้เลขตัวเดียวกันนะพี่น้อง สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะครับ เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ งวดนี้มีโอกาสสูงนะครับ จะมาสูงได้ อาจจะมา มีโอกาสมาเกิน 50 เปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะครับ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ใส่วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้อง อ่ะ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง พิจารณาเอานะครับ อาจารย์แต่ละสำนัก อาจารย์แต่ละท่านก็เพิ่นคิดคำนวณตามสถิติที่น่าสิเป็นเท่านั้นนะครับ บ่ได้ หรือว่าคิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดวันที่ มาพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับ มาพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับอาจารย์วัดป่าเนาะ อาจารย์วัดป่าก็เพิ่นก็มาให้แล้วพี่น้อง เป็นเท่าๆ เป็นแบบว่าคร่าวๆนะพี่น้อง เขาเท่าๆ เพิ่นว่า ฟังข่าวหลาย <laughs> เนี่ย ฟังข่าวหลาย เพราะว่าข่าวเท่าๆ อิหยังเขาว่านะครับ ทางข่าวการเมืองน่ะแหมนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาให้แล้วตั้งแต่ต่องวดไปแล้วครับ วันที่ แต่แอดอัด เพิ่นอัดเสียงเพิ่นไว้น้อยหนึ่งนะครับ บ่ได้อัดหลาย ทีแรกก็ลืมขออนุญาตเพิ่นก็เลยได้เสียงเพิ่นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็บ่ได้อัดหลายปานใด แต่ว่าสิเอามาแกมให้ เดี๋ยวสิลงให้คลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ จักสิแม่นตอนใดล่ะ แต่ว่าคือหมายความว่าเป็นหยังคือบ่ลงไว ย้านมันเป็นจั่งซี้ แต่พี่น้อง คันลงไวก็บ่แน่ใจว่ามันสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ ถ้าลงช้าๆ นี่ โอ้ อาการรู้สึกว่ามันสิดี มันสิ หนึ่ง บ่ได้เปลืองเงินหลาย สอง นะครับ สอง ได้ซื้อทีเดียว บ่ได้ว่า โอ้ย รอบตัดเชือก รอบนั้นรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ไว้ เดี๋ยวใจเย็นๆ พี่น้องนะครับ เดี๋ยว แต่ว่าแอดก็สิพยายามลงให้อยู่ดอกนะครับ ลงให้อยู่ เพิ่นก็โทรตามให้ เพิ่นกำลัง เพิ่นว่าสิทำพิธีอยู่ เพิ่นโทรตามแอดอยู่ แต่ว่าแอดผัดบ่มีเวลาพี่น้องในช่วงนี้นะครับ มา โอ้ย จักอันใดเป็นอันใด แบบเทิงว่าสิไปยามลูกยามหลาน <laughs> โอ้ย เฒ่าแล้วบอกจะมีลูกมีหลานบ่ล่ะ ไปยามพี่ยามน้องนั่นแหม นะครับ ช่วงเข้าพรรษาประมาณจักวันที่ 10 นะครับ ก็สิ แต่ว่าไปอยู่หม่องใดก็สิออกลงคลิปให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ว่ากันไปพี่น้อง เอามาเบิ่งรอบสุดท้ายกันก็แล้วกันครับ มาเบิ่งรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์อะไรล่ะ ใส่ล่ะ เอาหาเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง มึงเนี่ย อยู่ไสล่ะบาดนี้ แป๊บเดียวนี่พี่น้อง ก็เห็นแล้ว นั่นจังซี่แหละ จักผมเอาไปใส่ซ้ำบาดนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่ นี่นะครับ <coughs> เลขกำลังวันนะครับ เด่นกำลังวัน 1 กับ 7 นะพี่น้องเนาะ สำหรับสามตัวมา 1 ถึง 2 ตัวให้มาที่ 625 นะ สิมาตัวใดตัวหนึ่งบ่พี่น้องนะครับ หรือสิมาจังใดก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอา แคปหน้าจอไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ ก็ตามนี้เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ๊คำนวณแม่น ขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์ไม่ออกนามนะครับ เจ้าของข้อมูลเด่นกำลังวันนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้เอฟซี พี่ๆน้องๆ สุผู้สุคน โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ด้วยครับเด้อ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสุผู้สุคนในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ